รถไหม นี่
อยากพี่ซาร่าจริงๆอะอยากให้มาดูพื้นที่ก่อนยังไม่ต้องจองยังไม่ต้องโอนมาหรอก
ใช่ไหม อยากให้มาดูก่อนว่าชอบไหม
อยากมาดูให้ชอบก่อนเพราะผมไม่อยากจะกินเงินมาจำใครเลย
<laughs> มีโม้อีก ที่ดินแปลงนี้นะคะถ้าสมมุติว่าเราซื้อยกแปลงเนี่ย หน้ากว้างติดถนนกว้างเยอะมากเลยนะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วพี่
เพราะว่ามีคนจองแล้ว
มีคนจองอยู่หนึ่งหรอก
แปลงติดถนน1ล็อกแล้วนะคะ
ใช่ครับ อืม
แต่ว่าล็อกที่เหลือ ก็หน้ากว้างติดถนน
ใช่ครับ
กว้างมากเลยทีเดียว20กว่าเมตรนะคะ
25 เมตรครับพี่
25เมตรนะคะติดลาดยาง25เมตร
ใช่ครับ ครับแต่แถวเนี้ยเขาจะเรียกเป็นถนนดำ
เป็นถนนดำเหรอ
ใช่ครับคนแถวเนี้ยตั้งบริเวณเนี้ยชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกเป็นถนนดำ
ถ้าพี่นี่ดำไหม
ไม่ค่อยดำพี่
ยังไม่ค่อยดำนะยังดำได้อีก
<laughs> ครับ
<laughs> แปลงนี้ถ้าเกิดว่ามาจากกรุงเทพนี่ขับรถมาประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับถ้าแบบว่าไม่ได้แวะไม่ได้อะไร80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ